วิ่งแบบเป็นทีมไงถ้าเป็นทีมไหว
โอเคมา เจอห้องหรือเปล่า
เดี๋ยว เจอเจอเอาง่ายๆเดี๋ยวขอไปห้องน้ำแป๊บ
เฮ้ยเจอห้องแล้วพี่
ไม่กล้าลุกเลยทีนี้ นั่งรอดูก็ได้วะ
<laughs>
อันไว้ตัวฉัน
ปลดปล่อยตรงนี้เลยพี่สวัสดิกา
ไม่ได้มึง <laughs> สวัสดิกะอะไรหรอ
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ยทำไมมาเจอเร็วจังเลย
พอเราจะทำอะไรสักอย่างก็จะเจอเร็วอย่างเงี้ยนะพี่
มันเป็นอย่างนี้สินะ ฮะ ค้างครับพี่ผมค้างครับพี่คี
ใจเย็นใจเย็นครับเพิ่งโหลดเข้าห้องกัน
พี่คีพวกเราทองน้ำเงินพวกเราสีน้ำเงิน
ใช่ แล้วทำไมสีแดงเขาอยู่ห่างกันอย่างนั้นนะ
อ่าเขาไม่สามารถคีกันไง
พี่เอาชุดคนสวนข้างๆให้ผมเลย
คี อย่าให้ต้องพูดเลย อันตัวฉันนะคนสวดก็ไม่มีสกิน เดี๋ยวเอาใครไปวิ่งดีรอบนี้ เอาตัวเดียวกับคีไปดีกว่า เราจะได้ดูเป็นทีมเดียวกัน คีว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม
ได้พี่ต้องได้แน่นอน
ใช่ไหมคือถ้าเราสองคนช่วยกันแล้วก็
อืม ใช่ที่หนึ่งอ่ะ ต้องไม่พ้นจากเราหรอก
ที่หนึ่งจากข้างบน
ข้างล่างไงล่ะพี่
<laughs> ถึงใจ
เออเขา อยู่เลนซ้ายไปเนี่ยเอ้ยวิ่งเลนซ้ายไปเลย
ตั้งสมาธิ เฮ้ยเราเราติดกันเลย มาแล้ว เฮ้ยสาวน้อยเขาผมดำกับผมส้มว่ะ
โอ
เฮ้ยอืม้ โอ้ยโดนสาวน้อยเบียดตัวก็แค่นี้
อุ้ยทับไม้ไม่โดน
ไม่เป็นไรบังกูเต็มๆเลย
อ้า เลดบิน
ดูสิ
อุ้ยโอ้โหโดนเบียด
โอ้ย อือหือ อือหือลงไปก่อนครับผมจังหวะนี้ เห็นอย่างนี้โอ้ยแหลกนิดนึง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแหลกนิดนึงไม่นิดแล้ว โอ้ยโอ้ย
ฮิต hitbox มัน hitbox มันแย่มาก
โอ้ยโอ้ยแหลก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 
ไว้ไม่บอกมา
ไม่บอกมา โอ้ยโอ้ยชนกำแพงโอ้ย โหโหวันนี้ไม่ใช่วันของเราวะ
โห
โหใครมันโอ้ยแหลกโอ้ย อืม
อุ้ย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 
วิ่งด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ อ้าลาก่อน
กดผิด ไอไอ item นี้ใช้ยังไงผมยังงงวิธีใช้อยู่เลย
เทมไหนอะ
เนี่ยเนี่ยไออันแรกผมเนี่ยที่ไม่ใช่บ่วงบ่าที่ไม่ใช่แส้
เห็นแต่บ่งบาท
อ๋อมัน อุ้ย
โอ้
มันใช้ไปแล้วไง
โหโห เฮ้ยมันมีการส่งไอเทมให้กันได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ชอบ มันยิงหรือเปล่า
อ๋อ โอ้ย
โคตรที่โล
โคตรที่โหลจริงๆเราสองคน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
มันใช้ยังไง item นี้
ไอเทมไหนวะ
ไอ้ถืออยู่เนี่ยอันเดียวเนี่ย
ก็ต้องชนกำแพงไงแล้วมันจะบูสต์ความเร็ว
อ๋อ
ใช่ กดแล้วก็ชนกำแพง
เพิ่งรู้ ไม่งั้นใช้นานแล้ว ต้องมีกำแพงด้วยหรือ
ใช่ต้องชนกำแพง เป็นเป็นไอเทมของทหารรับจ้าง
บ่เคยเล่นนะ
กันแหละไม่มี skin ดาไซก็ไม่อยากเล่นเหมือนกัน ฮุบฮุบฮุบ
พี่ โคตรโล
ที ทำไมพวกเราอยู่ตรงนี้ล่ะ
อยู่ตรงนี้ไปตรงนี้อีกนานไหม
โหคี โอ้ย ลาก่อน ลาก่อน
ไปไม่ทัน
ฉันตายแล้ว ไซโยนาระ
ช้าสุดเลย
ไม่ไหวแล้ว ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนวะคือผิดพลาดที่ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำ
ไปเลยไปเลย ก็เป็นไงบ้างครับคนส่วนสองคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้โชคดีครับ